เราเรียกว่าการหารยาวเครื่องหมายหารยาวห้าร้อยสี่สิบห้าหารด้วยห้าให้เราใช้สูตรคูณแม่
ห้า
ห้านั่นเอง เวลาเราหารให้เราปิดทีละตัวแล้วหารทีละตัวนั่นเองนะคะห้าคูณอะไรได้ห้าลูก
หนึ่ง
ห้าคูณหนึ่งใส่หนึ่งด้านบนพร้อมกันค่ะ
หนึ่ ง
ห้าคูณหนึ่งได้ห้า
ห้า
แล้วใส่ห้าด้านล่างห้าคูณหนึ่งได้ห้า
ห้า
ใส่เครื่องหมายลบค่ะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น จากนั้นลบกันห้าลบห้าได้
ศูนย์
ลบแล้วต้อง ชักชักอะไรลงมา
สี่
ชักสี่ลงมา ห้าคูณอะไรได้สี่ค่ะต่อไปห้า
ศูน
ไม่ได้ห้าหนึ่งเป็นห้าไม่ได้มันลบกันไม่ได้ห้าคูณศูนย์
ย์
ได้ศูนย์
ศู นย์
ลบกันขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนักเรียนสังเกตตัวลบเราจะขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นเวลาตั้งหลักเราตั้งให้ตรงกันสี่ลบศูนย์ได้
สี่
ชัก
ห้า
ลบแล้วต้องชักชักห้า
ห้า
กลายเป็นสี่สิบห้า ห้าคูณอะไรได้สี่สิบห้าคะ
เก้า
ห้าคูณเก้าขอบใจมากค่ะห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า
ห้า
จากนั้นลบกันเหลือศูนย์ข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยเกาค่ะ
ศูนย์ หนึ่งร้อยเก้้า
ตอบหนึ่งร้อยเก้าถูกไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งร้อยเก้าตรวจคำตอบอ่ะนักเรียนตรวจคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบให้เราเอา
หนึ่งร้อยเก้า
คำตอบ คือหนึ่งร้อยเก้า
เก้า
คูณด้วย ห้า
ห้า
จะเท่ากับ คำตอบคือ
ห้าร้อยสี่สิบห้า
ห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะคะ งั้น